ซุปแพ้แน่บอกเลย ไอ้นี่ไง เล่นเบรกไม่เป็น รู้แล้ว
ไบโอพี่ดีมไบโอ
เดี๋ยวมาดิ
อะไรนะ
ดิวดีกว่าดิว
ตัวอะไรก็ได้กายแท้ง
ไบโอไบโอไบโอไบ
อ่ะเค
ไปโอพี่ดีไปโอ
เขาแท้งเขาแท้ง เคงับ เอ้ยเขาเล่นซุปแน่นอนเลยว่ะ ช็อตนี้เอาตัวอะไรอ่ะน้องๆน้องๆพิมพ์มาครับน้องๆ
เออหาตัวแก้เลย ไอตัวนี้มัน
โอเมนครับโอเมนครับโอเมนครับ
โอเมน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 
เอาจริงเหรอ
นี่เขา stream ไหมเหรอวะ
เออเขารู้คือเขาเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออพี่โอเมนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเมนเลย
ล้อเลี้ยววะล้อเลี้ยววะ
เอาโอเมนครับโอเมนครับโอเมนครับ
เออเรียบร้อย
โอเมนดีกว่าพี่โอเมน
เอา
เออโอเมนดีกว่าโอเมน
งี้ โอเมนกับล้อเลี้ยวโอเมนนะ
โอเมนครับโอเมนครับ
โอเค
ทาร่าทาร่า
ครับ
<laughs> ได้ละ
บางคนเขาบอกว่า
อ่า
เอาชื่อเข้ามาเรียกยอดคนดูหรือ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็เขาชวนผม1-1เองครับผมผมก็มีคลิปลงด้วยไง
ตัวไหน
อ๋อเขาเรียกว่าตัวปลอมตัวจริงครับตัวจริงครับตัวจริงครับผมเดี๋ยวคอกล้องก็ได้ครับผมจบตาเนี้ย เฮ้ยต้องรอเลี้ยวแล้ววะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอเลี้ยวเดียว มา
แต่พี่
รอเลี้ยวเจอซุปเปอร์แมนตัวโปรดของพี่เขาเอาแล้วไง พี่สอง
เอาพี่ดีมแล้วจะเอาโอเมนมาจะได้อันตีล็อกมาได้
เออ
ไม่เป็นไรพี่อ่อนให้เนาะ
อ๋ออะไร
ซูเปอร์แมนโอ้โห
ดีมวัดพี่ดีมวัดดีมวัดเราเลี้ยว
อ่อนให้อ่อนให้
ซูเปอร์แมนจริงๆเหรอ
ว้าคือผมบอกไงนะครับถ้าผมแพ้อะคือไม่ใช่ผมแล้วอ่ะ ผม
ชิ้นแรกเขาจะเอารองเท้าต้านเวทด้วยพี่ดีม
รู้ว่าผมใคร
ชิ้นแรกเขาจะเอารองเท้าต้านเวท
รู้แล้วพี่รู้ อะไรอะไรพี่กายอะไรเฮ้ยรูนโกงแล้วผมว่ารูน
อ่ะแล้วบวกแล้ว
GM แล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มาโค้งอะไรกันเนี่ย
เนี่ยสองทีจะตายเนี่ยฮัลโหลเฮ้ย
เออ
โอ้โห
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โอ้ดูเลือด
หายเป็นหลอดหายเป็นหลอด
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
หายเป็นหลอด
โอ้โห
เนี่ยดูดิไม่เข้าเลยไม่ใช่ละ
หายเป็นหลอดเลยพี่
เออ
ใส่รู GM ใส่รู
หายเป็นหลอดครับหายเป็นหลอด
GM
กูว้าว
อย่าพี่กายอย่า ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้คนจริงเขาเล่นกันยังไงนี่จะตายอ่ะดิจะตายบอกเลยจะตายเจ็บบางตายนะจ๊ะ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าโอ้ยที่ก็ไม่หนีเอาโอ้ยบอกแล้ว
นี่
ระดับปรมาจารย์เขาเล่นกันเด้อแบบเนี้ย โอ้ย
5 นาทีแล้วเมื่อกี้
อะไรอะไรโอ้โหเนี่ยเจ็บเจ็บบอกเลย
นัด
ฮะ
โอ้ยจะตายอะครับจะตายอะครับ
5 โมง RS อ่ะ
เอามาดิ อันนี้ก็5 โมงป่ะอันนี้4 โมงละ4 โมง5 โมงใช่ไหมได้ได้ได้ จะขึ้นแพทละพาขึ้นแพทหน่อย
เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบกายตายตายนี่ช็อตนี้
เฮ้ย
กายหงิดอย่า
รอดไหม
โดนดันแล้ว
โดนไถเรีย
โดนแน่โดนแน่โดนโดน
เออ เออ
เอ้
ลงไม่แข็งอ่ะ
ยอย่าสิพี่น้องครับ
เฮ้ยดังว่ะ
พี่น้องอย่าทำกับคอยอย่างนี้ครับพี่น้องครับ
เฮ้ยโหยเกือบ
รอดรอดรอด
เฮ้ยได้อยู่สู้ได้อยู่พี่ดิม
โถสู้ได้บอกแล้วพี่ระดับปรมาจารย์แล้ว
อ่า
อัน
สู้และสู้ที่ได้บอกสู้เปิดตำนานได้ป่ะพี่ดิม
นี้มันสโลว์รัวๆไง
พี่บีมา
อ่ะโถ
อะไรอะไร
เปิดตำนานแพ้เดไทยคงแล้วน่ะเออ
ชื่อแบบมันก็ได้ชื่อ
เฮ้ยได้เลือดว่ะได้เลือดได้เลือดรอบแรกว่ะได้เลือด
ไม่อยากมาให้เดอะไทยคุงมัน ให้เขาเหลืองไปก่อน
มึงแน่นอน
เอาดิ โอ้ยโอ้ย
การในการชื่อพี่เดียวพี่บี
อะไรเอาเปล่าเอาเปล่าช็อตนี้เอาเปล่า โหเล่นพุ่งหญ้าไงเดี๋ยวเล่นพุ่งหญ้าไงโอ้ เดี๋ยวเล่นมั่งเดี๋ยวเล่นมั่งมา โอ้ยเจ็บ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 ถึงก็เจ็บอะครับบอกเลยช็อตเนี้ยห่อ ถึงก็หนีไปกลับบ้านนะฮะถึงก็หนีกลับบ้านนะโห ถึงก็หนีกลับบ้านนะครับโอ้ยเก็บเลือดไว้เก็บเลือดไว้
เราอย่าเราเขาเกิดเดี๋ยวรู้เรื่องพี่ดิม
เอ้ยอะไรอะไรเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ยชิบกายละชิบกายละโดนดัน เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้มันไม่ใช่พี่แล้วเล่นอย่างนี้เอ้ยยังอยู่ในวงอยู่ในวงอยู่ในวงแล้วยังไงเอ้ยเขาเก็บเลือดได้แล้วถอยก่อนค่ะถอยก่อนถอยก่อน
เอาโดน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 
อ้าวยังไงยังไงช่วงนี้ทำซ่าช่วงนี้ทำซ่า
โดนไหมน่ะ ไป
เอาดันไปแล้วดันไปแล้วเขาดันไปแล้วเรียบร้อยเกือบตายอะครับเจ็บปางตาย
ได้
หมาเนี่ยก็ไล่ยิงมันเล่นอยู่ ไหน แล้วมึงระวังวะกูเห็นหน้าเห็นตา
โอ้โห ต่อถึงในป้อมต่อถึงในป้อม มันไม่ใช่พี่แล้วช็อตเนี้ยอ๋อช็อตนี้จะจบไหมเนี่ยอ๋อ
I will purge the wicked.
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาชาร์จแล้วเขาชาร์จแล้วต้องถอยเอ้ยผมรู้สูตรผมรู้สูตรอยู่ รู้สูตรอยู่ เฮ้ยนี่ไงโดนแล้วไง โดนดันเข้าป้อมแล้วช่วยด้วย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ดูดันอะไรดันอะไรจ๊ะดันอะไรจ๊ะกายนี่จ๋าพี่กายพี่กายจ๋าเอ้ยหนูเขินมากเลยเนี่ยเจอกับพี่นะ จะตายแล้วจะตายแล้วพวกคุณ รอเก็บเลือดจ้าอ๋อ เรียบร้อยเลือดเต็มโอ้
Heaven guides my hand.
สู้กับพี่ยากหน่อยนะจ๊ะ เอาเอาเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอ้ยเอ้ยอย่าอวดเก่งอย่าอวดเก่งใจเย็น เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนโดนโดนแน่โดนโดนใจเย็นใจเย็นถอย ผมว่าชาตินี้ก็ไม่จบหรอกนะ
Repent.
ได้เลือดได้เลือด เอ้ยงานงอกฮะโดน เอาดันว่าวไปหนึ่งทีเอ้ยเอ้ยโดนแล้วไอ้จิมกายโดนโดนแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าต้องโดนดันแบบนี้ เรียบร้อยป้อมข้าพเจ้าจบแล้วเกิดไม่ทันด้วย
Heaven guides my hand.
เฮ้ยก็ได้แค่ป้อมเดียวแล้ว
พี่ดรีมเล่นเสร็จค่อยทักเฟซมิตินันมานะครับผมอยากเข้าทีมพี่ครับผมแพทบีครับ
ที่อันนี้มันเป็นที่แท้จริง
โอ้ยบินหนีอะ โอ้โหออกโบเคนด้วยว่ะ
I sense great evil.
เข้าคิวครับแอดมาด้วย FB ศาสวัสดิ์พัฒน์
ชิบกายละ นี่ผมรู้ว่าพี่จะดันผมรู้ อะไรจะโกงเหรอจ๊ะ จะทำอะไรจ๊ะโอ้ยจะตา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 ยแล้วเขาจะตายแล้วว่ะโอ้ยไม่ได้อีกแล้วไอ้หลอดเลี้ยวมันเดินช้ากับเต่าโอ้โห
นอนเต็นท์เนาะ
มาช็อตนี้มา ถอยก่อนถอยก่อนรู้จะหล่อยป้อมรู้เรารู้ผมรู้นะพี่เอ้ยนี่ไงโดนแล้วดิมเมอร์อ๋อถอยก่อน ถอยทับถอยทับอะไรอะไร อะไรจ้ะพี่โอ้โห เฮ้ยจบมันนะเฮ้ยจบแน่จบแน่ช็อตนี้ ทำร้ายเด็กได้ลงคอ แง อ๋อนี่พี่กายเขาบอกหนุกหนุกเห็นนะ ไม่ผมมีคลิปลงแล้วไง ผมมีคลิปลงไงพี่ผมมีคลิปลงแล้ว
คลิปลงแล้วหนึ่ง
คลิปลง channel โอเคผมสำหรับวันนี้ก็นะครับคำพูดจาใดไม่สุภาพหรือแบบบวกประการใดก็ขอประทานโทษด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีคลิปย้อนหลังนะครับมาติดตามให้รับชมกันแน่นอนนะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันนะครับไปแล้วครับผมทุกคนก็ฝันดีครับผม นะฝันดีล่วงหน้านะครับฝันดีล่วงหน้า
เข้าทีมพี่ต้องเป็นแล้วทีมเกมครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมช่องผมแล้วก็ช่องพี่กายหงิดด้วยหนุกๆไว้มาเล่นด้วยกันใหม่ได้งับนะแข่งขอให้ชนะนะพี่โอเคครับผมก็ไปแล้วครับทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย see you again ขอบคุณทุกคนที่โดเนทมาด้วยครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม